หนูก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแบบว่ามามา
And Glenn, where are you from?
I'm happy.
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเป็น
อ่าวันนี้น้องเกณมีปัญหาจ้า
อ๋อยังยังภาษาอังกฤษไม่ทันเพียงแล้วอ่ะหนูก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแบบว่ามามา
ได้เลยค่ะอ่าวันนี้นะคะแม่แอนจะมีวิธีการเก่งภาษาอังกฤษแบบง่ายๆให้น้องๆหนูๆได้ฟังกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะดูการ์ตูนภาษาอังกฤษนะคะยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่น้องๆเนี่ยเข้าใจเนื้อหาอยู่แล้วนะน้องก็จะเข้าใจภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นค่ะอย่างที่สองการฟังเพลงภาษาอังกฤษนะคะการมีทำนองหรือจังหวะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะให้น้องได้คลอตามนะก็จะทำให้น้องจดจำคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้นแถมยังสนุกมากขึ้นอีกด้วยค่ะอย่างที่สามนะคะอ่านนิทานภาษาอังกฤษนะคะหรือบทความสั้นๆประโยคสั้นๆนะคะก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยชื่นชอบมากขึ้นน้องเกณฑ์ชอบไหมครับลูกชอบชอบมาก สี่ชวนลูกๆมาแปะโน้ตคำศัพท์นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเขาก็จะสามารถจดจำคำศัพท์เหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะห้าใช้ตัวช่วยง่ายๆอย่างแอปพลิเคชัน ไฟว์ วัน Talk แม่แอนแอบไปสืบมาแล้วนะคะว่าเพื่อนๆของน้องเกณเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษคล่องมากนะคะจากการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน ไฟว์ วัน Talk นี่แหละค่ะเมื่อน้องเกล็นอยากเรียนภาษาอังกฤษแม่อย่างเราก็ไม่รอช้าเพราะแม่อยากจะเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษให้ลูกอยู่แล้วแม่ก็กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไฟว์ วัน Talk ให้น้องเกล็นทันทีเลยขั้นตอนการดาวน์โหลดไม่ยุ่งยากด้วยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store พิมพ์ค้นหา ไฟว์ วัน Talk กดดาวน์โหลดแค่นี้ก็ได้แล้วที่แม่แอนชอบมากๆเลยคือแอปพลิเคชันนี้เนี่ยสามารถเลือกอายุและเป้าหมายของผู้เรียนเองได้และที่สำคัญสามารถจองวันและเวลาที่เราสะดวกเรียนได้อีกด้วย ไฟว์ วัน Talk เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่ได้รับการยอมรับและมีนักเรียนมากกว่า สี่สิบ ล้านคนจากทุกมุมโลกมาเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบตัวต่อตัวกับครูต่างชาติที่มีให้เลือกกว่า สองหมื่น คนแถมหลังเรียนเนี่ยสามารถให้คะแนนการสอนของครูได้อีกด้วยนะซึ่งครูชาวต่างชาติได้ไปรับรอง TESOL ที่เป็นมาตรฐานการสอนระดับโลกและมีการควบคุมคุณภาพการสอนอย่างเคร่งครัดและได้รับการอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กอีกกว่าร้อยชั่วโมง ไฟว์ วัน Talk เนี่ยเขาเป็นสถาบันสอนที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบสอง ปีเพราะฉะนั้นเรื่องวิธีการสอนไม่ต้องกังวลเลยเพราะหลักสูตรเขาเนี่ยออกแบบมาให้เหมาะกับช่วงวัยมีการใช้สติกเกอร์ตกแต่งผ้ามีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กในการเรียนและทำให้ลูกมีส่วนร่วมในการเรียนมากยิ่งขึ้นมีระยะเวลาในการเรียน ยี่สิบห้า นาทีซึ่งเป็นระยะเวลาที่เด็กโฟกัสได้ดีที่สุดเอาใจใส่สุดๆเลยล่ะและยังไม่พอนะคะเพราะเขามีการเตรียมตัวก่อนเรียนและทดสอบหลังเลิกเรียนเพื่อให้เด็กเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดแถมมีวิดีโอในคลาสเรียนให้กลับมารีวิวได้อีกด้วยเป็นครับหม่าม้าจองเวลาเรียนไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันนะ
Hello.
Hello, good. What's your name?
When
And Glenn, where are you from?
I'm happy.
<laughs>
I'm from Thailand.
I'm so tired.
Thailand. Oh, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
Yeah.
ะ
Yeah.
Let's go. Meow. Meow.
Cat.
Cat, very good.
Cat.
Let's go.
Bird.
Bird. Yes, bird. Dog.
Dog.
Glenn, do you like a star?
Yes.
Yeah. Wow, one star.
ว้าว ได้หนึ่ง star แล้ว
Let's go. Hands up. Hands up.
Hands down.
Hands down.
Clap your hands.
Clap your hands. Clap your hands. Yes. And let's jump, jump, jump. Jump, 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 jump. Wow. Meow. A cat.
A cat.
It's a cat.
We
Is this?
Three three star. Okay, three
we got
Oh, look, look, look.
star.
Is this a cat?
Is this a cat?
Yes or no?
Yes or no?
No.
No, it's a dinosaur, right? Meow. Is this a cat? Yes or no?
Yes. Yes.
Yeah. Look, listen, and click.
It's a
It's a cat.
cat.
It's a cat. Do you like cats? Yes or no?
Yes.
Yes, I do.
Yes, I do.
Yes, I do. Oh, you like cats. Oh.
It's a dog.
It's a dog.
It's a dog. Good.
Whoa.
Wonderful. It's a cat.
It's a cat.
It's a cat. Circle, circle, circle. Circle the bird.
Wow.
The bird, the bird.
Wow.
Yes, there you go. Today we have learned different kinds of animals, right?
Cat, okay.
Say it one more time.
Who is it?
It's
Is?
It's a cat.
a cat. Yes, very good.
It's a dog.
It's a dog. And it's a,
It's a bird.
Yes.
it's a, do you like cats?
Good.
Yes, I do.
So have a good day, Glenn, and have a good day, Mom. ขอบคุณ
Yeah.
ขอบ ขอบคุณ Thank you.
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ and you.
ะสวัสดีค่ะ เรียนจบแล้วเย้
เย้
เป็นไงสนุกไหม
สนุก
คุณครูเป็นไงบ้างครับ
คุณครูใจดี
โอ้สอนสนุกมากเลยใช่ไหมโอ้โห
สอนสนุกมีแล้วมีเรื่องใหม่ๆด้วย
โอ้วันนี้เนี่ยเราได้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คุณครูบอกว่าถ้าสมมุติเราจะตอบ yes no เงี้ยเราตอบ yes อย่างเดียวไม่ได้นะ เราจะต้องตอบว่า
Yes, I do.
โอ้โห เก่งมากเลย ไว้หม่าม้าจะจองให้เรียนบ่อยๆดีไหม
Good.
สำหรับใครนะคะที่อยากให้ลูกเนี่ยคุ้นเคยกับการพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาตินะคะ ก็ลองมาเรียนที่ five one Talk ดูเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาได้รับมาตรฐานสากล แถมยังสามารถเลือกเวลาเรียนเลือกครูผู้สอนได้อีกด้วยค่ะ ครูเขาสอนสนุกนะคะ เข้าใจง่ายแล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะ ใครสนใจก็ไปโหลดแอปพลิเคชัน five one Talk ไปทดลองเรียนกันดูนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย